ตั้งกล้องนะ เอาเลย เออเช็คก่อนก็ได้ ป๊อปวิดีโอกัน เคยเห็น production ระดับมหากาฬเปล่า สวัสดีครับผมบาร์บิ๊กไบค์นะครับแล้วก็ Facebook บิ๊กไบค์มือสอง เอส ซี บิ๊กไบค์นะครับผมนะเมื่อกี้ก็น้ำมันกระพริบเรียบร้อยแล้วนะผมบิดได้ไม่เต็มมือเท่าไหร่นะ โอเคครับผมอัปเดตรถเข้าใหม่นะกับ Kawasaki Ninja สี่ร้อย High Grade ตัวท็อปสุดนะครับผมหรือว่าเรียกว่าตัว HG นะตัวนี้นะผมก็สเปคคร่าวๆจะเป็นเครื่องสองสูบนะครับสี่ร้อยซีซีกระบอกสูบจริงอยู่ที่สามร้อยเก้าสิบเก้าซีซีนะครับผมนะก็มาในพิกัดของ คลาสสี่ร้อยนะผมสามร้อยไม่เกินห้าร้อยกลางๆประมาณนี้เนาะแรงม้านะผมอยู่ที่สี่สิบประมาณสี่สิบห้าถึงสี่สิบเจ็ดตัวนะครับก็ เป็นเครื่องยนต์เขาเรียกว่าเป็นสองสูบเรียงนะครับผมนะไม่ใช่ V ไม่ใช่ L เรื่องขององศาการวางข้อเหวี่ยงก็ basic ของรถตลาดเลยคือหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับนะลูกสูบข้างหนึ่งขึ้นลูกสูบข้างหนึ่งลงนะผมสลับกันอย่างนี้นะถ้าเป็นพวกเอ่อ Crossplane ที พี สาม ที พี โฟร์ ก็จะวางอีกองศาหนึ่งพวกที่เป็นเอ่อเบเนลลี่ก็จะวางอีกองศาหนึ่งนะครับแต่เป็นพวก Honda เอ่อยามาฮ่าที่ไม่ใช่ Crossplane นะแล้วก็พวกคาวาซากิก็จะแบบนี้หมดเลยนะครับนะตัวนี้ก็เพิ่งได้มาสดๆจริงๆใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมพาดูรอบคันกันดีกว่า มาดูกันที่ชุดไฟหน้านะผมนะชุดไฟหน้าตัวนี้จะได้เป็น แอล อี ดี คู่นะครับผมนะถ้าเป็นในพวกของตระกูล r3 ที่เป็นโฉมเก่าก็จะเป็นไฟเหลืองธรรมดาผมจะเป็นไฟติดข้างหนึ่ง แต่นี้ก็คือว่าติดทั้งสองข้างเลยทั้งสูงทั้งต่ำนะครับบางรุ่นจะติดไฟแค่ข้างเดียวตอนไฟต่ำจะติดสองข้างตอนไฟสูงนะจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมลองสตาร์ทให้ดูอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้คือไฟหรี่นะผมนะติดสองข้างอย่างนี้เลยแล้วก็ถ้าสตาร์ทก็จะเป็นอีก step หนึ่ง ไฟจะสว่างขึ้นนะครับแล้วก็มาเป็นไฟสูงปุ๊บเห็นป่ะจะสว่างเป็นสาม step นะไฟหรี่ไฟต่ำไฟสูงประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมนะ ส่วนตัวรถนะครับ จะได้เขาเรียกว่าโช้คจะเป็นเอ่อ telescopic ไม่สามารถปรับระดับได้นะผมนะถ้าเป็นค่ายปีกนกก็จะปรับได้ประมาณหนึ่งเป็นปรับเป็นปรับเกลียวเนาะชิวหน้าตัวนี้จะได้เป็น ชิวทรง smoke นะผมเป็นชิวสปอร์ตก็คือมีโหนกขึ้นมา ถ้าเป็นชิวของตัว standard นะครับผมจะเป็นชิวเรียบเรียบไปเลย ไม่มีโหนกไม่มีร่องอะไรขึ้นมานะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็มีกระจกนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือกระจก กระจกตัวนี้จะเป็นกระจกแบบล็อกนะครับผมก็คือว่าเวลาปรับนะ เราก็แค่ผลักมันออก ปึ๊กมันจะเป็นล็อกหนึ่งอย่างนี้นะผม แล้วก็พับเข้าปึ๊กมันจะเป็นล็อกหนึ่งอย่างนี้ ถ้าเป็นตัวของ Honda นะผมมันจะฟรีก็คือว่าปรับอย่างเงี้ย มันจะฟรีไปฟรีมา มันจะปรับค่อนข้างยาก ตัวนี้ถือว่าโอเคดีเลย ต่อไปกระจกนะครับ สามารถปรับได้อีกระดับ ก็คือปรับได้ได้สองท่อนนั่นแหละนะผมลองปรับอ่ะประมาณนี้นะ เป็นข้อต่อนะผม เป็นข้อต่อโยก อ่าโอเคนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวมาดู ชุดเบรกนะครับ ชุดเบรกตัวนี้นะผมนะ จะได้เป็นปั๊มสอง pot จากตัวนิชชินนะผมนะ แล้วก็ disc จะเป็น disc เดี่ยว ขนาด disc นะผม น่าจะประมาณ สี่สิบสาม มิลนะผม อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะทำงานร่วมกับ เอ บี เอส นะครับ ตรงนี้จะเป็นตัวของเซ็นเซอร์ เอ บี เอส นะ นี่จะเป็นบุตรยึดนะผมนะรุ่นนี้ บางคนจะเจอปัญหาจานสั่น แต่คันนี้ไม่มีนะผม ถ้าจับอย่างเงี้ยเราไม่สั่นแสดงว่าปกติแล้วนะ ปั๊มเบรกอยู่ตรงนี้นะผม ปั๊มนิชชิน ขอท่อจะเป็นสองสูบนะครับอของเดิมโรงงานถ้าเราล้างไม่ดีจะเป็นสีนี้ แต่ว่าไม่มีปัญหาต่อการใช้งานนะครับ ไม่กัดกร่อนไม่อะไรทั้งสิ้นเนาะ คันนี้จะมีเขาเรียกว่าแผงนะผม เขาเรียกว่าอะไรนะกาบหม้อน้ำมาด้วยนะผม แล้วก็กรองเครื่องจะหยุดตรงนี้ประมาณช่วงนี้นะผมก็สามารถถ่ายน้ำมันเองได้ถ้ามี stand เนาะ ไฟลิงข้างนะผมนะตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวแบบ เขาเรียกว่า เป็นไฟเลี้ยวติด fairing เข้าไปนะผมจะไม่ใช่ไฟเลี้ยวก้ามปูออกมานะ ข้อดีก็คือว่าโฉบเฉี่ยวนะผมลดอาการไปเกี่ยวไปเฉี่ยวไปชนได้นะผมก็คือค่อนข้างที่จะทนทานนะต่อให้ล้มแปะตรงนี้ก็รอดนะครับผมผมกล้าพูดเลยว่าต่อให้ล้มแปะตรงนี้ก็รอดรอยถลอกก็น้อยมาก อันนี้คือข้อดีที่จะแก้โจทย์มานะครับ แล้วก็ fairing ตัวนี้จะเป็นสีสามมิติจากโรงงานนะครับ ถ้าเกิดว่ารถผ่านการทำสีมาเนี่ยอู่ธรรมดาจะไม่สามารถทำสีลายนินจาสามมิติตรงนี้ได้นะ แล้วก็ของแต่งจะเป็นการล้มข้าง ตัวนี้ช่วยล้มแปะประมาณหนึ่งนะครับ เพราะว่าโครงจับ ระหว่างของแต่งกับของโรงงานของแต่งค่อนข้างที่จะแข็งแรงกว่านะ ช่วยล้มแปะได้ประมาณหนึ่งนะครับผมนะ คันนี้ก็จะเป็น ลงเล่มไว้เป็นสีดำฟ้านะผม ตัวนี้เป็นสีฟ้านะ เป็น high grade มันจะมาในชุดโทนสีอย่างนี้อยู่แล้ว ช่วงเบาะท้ายนะผม ตัวนี้จะเป็นสปอร์ตแท้ๆเลยก็คือว่าทางนินจานะครับจะให้เบาะหลังมาเนี่ยค่อนข้างแหลม ก็เอาง่ายว่าทรงสปอร์ตนะสำหรับใครที่เป็นสายซ้อนก็อาจจะ ทรมานนิดนึงนะผม แต่เดี๋ยวก็ชินนะ แต่เดี๋ยวก็ชินสำหรับตัวท่อตัวนี้นะผมนะ ให้ความยาวมาประมาณ ช่วงท่อมันจริงๆจะอยู่ประมาณช่วงนี้ ช่วงนี้นะผมความยาวประมาณประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก นิ้วนะครับตัวนี้ก็ จะเป็นท่อสองนิ้วครึ่งหมายความว่า ท่อนะท่อจะเป็น สองนิ้วอ่าไม่ใช่สองนิ้วครึ่งนะผมตัวคอท่อเนี่ยที่วิ่งมาผมจะเป็นสองนิ้วสามารถซื้อท่อเนี่ยมาสวมได้เลยแต่แนะนำถ้าจะใส่ท่อแต่งนะครับหาสลิปมาคั่นไว้เพื่อที่เราจะให้ท่อเนี่ยมันยึดกับหูให้ให้แน่นขึ้นนะก็ตัวนี้นะผมเป็นสองนิ้วถ้าเป็นพวกนินจาสามร้อยพวกนี้จะเป็นนิ้วครึ่งนะอันนี้ก็เป็นกาบท่อท่อตัวนี้น้ำหนักนะผมไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า โลค่อนข้างที่จะหนักถ้าถอดคือรถเบาหวิวเลยล่ะนะเออแต่ว่านะผม ถือว่าใช้งานได้ดีรอบต้นกลางปลายไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าใครที่ไปจูนเครื่องไปแต่งเครื่องหรือว่าทำเพิ่มมาผมเปลี่ยนก็ดีประมาณนี้กระทุ้งคลัตช์น้ำมันหลังอยู่ตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็ เขาเรียกว่าน้ำมันเบรกอยู่ตรงนี้ปริมาตรปกติเช็คหมดทุกอย่างนะครับ กลับมาดูที่เบาะบ้างนะ วิธีการเปิดเบาะของกุญแจ high grade นะผมกุญแจอยู่ตรงนี้นะผมเราก็ทำการเปิด swap มันออกมา เราจะได้กุญแจเดี๋ยว นะผมกุญแจอยู่นี่เราทำการเปิดเบาะนะครับผม รูมันอยู่ฝั่งทางซ้ายคนขับนะผมไม่ยากแกะออกมาบิดกุญแจเสร็จก็เปิด ดึงออก สี่ร้อยนะผมจะเป็นเบาะรถที่น่าจะเปิดง่ายที่สุดในคลาสแล้วนะห้าร้อยนี่คือต้องหาหลายมุมเลยเพราะมันเขี้ยวล็อกสองสองตัวตัวนี้จะเขี้ยวล็อกจะมีแค่ตรงนี้นะผมไกล็อกมีแค่ตรงนี้นะไม่มีอะไรมากจะแกะเบาะข้างล่างเดี๋ยวผมหาที่วางก่อน จะแกะเบาะ คนนั่งออกนะผมจะมันจะมีสลิงดึงอยู่ตรงนี้นะ ดึงออกปุ๊บแล้วเราก็ ดึงเบาะออกได้เลย แค่นี้นะผมนะคันนี้อุปกรณ์ครบเลขไมล์แค่ เจ็ดพัน กิโล book service warranty สองปีนะครับนี่อยู่ครบแล้วก็กล่องเครื่องไม้เครื่องมืออยู่ตรงนี้ไม่ดึงออกแล้วกันนะตรงนี้จะเป็นที่เก็บแบตเตอรี่เวลาล้างรถก็อย่าไปยุ่งกับมันนะครับผมนะปล่อยมันแห้งๆไว้ดีกว่านะจะทำความสะอาดก็เอาผ้าเช็ดถูเอาแค่นั้น ประมาณนี้นะผม ส่วนเรื่องเบาะนะ ดูอะไรกันโอ้โหทนมานาน เฮ้ยดูอะไรกัน ตัดได้เฮ้ยจะขยับเลยจะขยับไม่เห็นเห็นของนี่แหละไม่ต้องเห็นผมหรอกเห็นผมไปแล้วต้นคลิป นะตัวเรื่องเบาะนะผมตัวนี้จากฟองน้ำมันไม่เยอะนะค่อนข้างที่จะแข็งถ้าใครอยากนิ่มกว่านี้นะผมใส่เบาะแต่งนะประมาณพันห้า เอาไปเอาไป turn ได้อ่า ดูนะผมเรื่องของไฟท้ายบ้างนะตัวไฟท้ายตัวนี้นะผมจะเป็นไฟท้ายแยกหมายความว่าตัวไฟท้ายกับไฟเบรกจะเป็นชิ้นหนึ่งนะผมไฟเลี้ยวจะเป็นอีกชิ้นหนึ่งสามารถใส่ของแต่งได้นะผมเป็นไฟท้าย built-in ของแต่งอยู่ที่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย นะก็จะเป็นไฟเลี้ยวในตัวเลยของอะไรไม่รู้ลืมแล้วนะผมไฟเลี้ยวข้างหลังเป็นก้ามปูนะครับส่วนหางปลาก็กันโคลนดีดได้ประมาณนึงสามารถใส่ของแต่งได้เป็นท้ายสั้นพับแม่เหล็กของ Seven Speed ของ Maxtec ของ Penguin ของจีนนะผมชิ้นละสามร้อยก็มีเห็นแต่ความคงทนขี้กากมากนะคันนี้จะให้แค่ ไฟเลี้ยวมานะครับผมนะไฟเลี้ยวซ้ายขวาจะไม่มีไฟผ่ามาไฟฉุกเฉินไฟ emergency แล้วแต่คนจะเรียกจะไม่มีมาให้นะผมเดี๋ยวลอง test เบรกดิ โอเคนะ ตัวนี้ไฟเบรกปกติหมดทุกอย่างนะผม เดี๋ยวพาดูรอบๆคันอีกนะครับผม ตัวระบบการสั่นสะเทือนนะครับผม หลังหรือว่าเรียกกันว่าโช้คหลังเอาง่ายๆเลย ตัวนี้จะวางมุมประมาณ แปดสิบห้า องศา ถ้า เก้าสิบ องศาเนี่ยเป็นมุมตั้ง เป็น strut ปรับเกลียวนะครับผม strut คืออะไร strut คือเป็นสปริงอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโช้ค strut ปรับเกลียวคืออะไร คือปรับตรงนี้ปรับความแข็งอ่อนได้เจ็ดระดับนะครับ ถ้าที่โรงงานให้มาเนี่ยจะเป็นความแข็ง ระดับสองเออถ้าให้มาเป็นเบอร์สอง มันจะนิ่มเอาใหม่นะให้มาเป็นเบอร์สองเนี่ยมันจะนิ่มเบอร์หนึ่งจะนิ่ม ถ้าเป็นเบอร์สามเนี่ยจะเริ่มแข็งสี่ ห้า หก เจ็ดจะเริ่มแข็งขึ้น แล้วผมเวลาปรับแข็งเพื่ออะไร รับน้ำหนักที่มากขึ้น หรือบางคนนะผมใช้ยางมาแล้ว เราปรับช่วงล่างให้มันแข็งขึ้น เพื่อให้มันเกาะถนนขึ้น อันนี้ก็เกี่ยวนะสำหรับใครที่เซ็ตช่วงล่างให้มันรับนะครับ แล้วก็ตรงโซ่นะผมนี่โซ่ลาลิ้นจะอยู่ข้างในนี้นี่ตัวโซ่ตัวจานนะครับ จะเป็นชุดนี้สามารถใส่ของแต่งได้มีตรงรุ่นนะพวก อี เค พวกพระอาทิตย์อะไรก็ว่าไป ส่วน arm หลังจะเป็น swing arm คู่แบบเหล็กกล่องนะ ตัวนี้ยังไม่ได้แบบเขาเรียกว่ายังไม่ได้แบบอัลลอยนะผมจะได้เป็นเหล็กกล่องอยู่ความคงทนปกติแข็งแรงไม่มีอะไรมาก แต่แค่ว่าดีไซน์ไม่สวยนะครับ จะมีการ์ดบังโซ่อยู่ตรงนี้ ของแต่งสามารถเปลี่ยนเป็นคาร์บอนได้นะ ชุดละ สามพัน นะผมหาได้ตามกลุ่มเลยนะ หรือว่าจะ wrap อง wrap เอง แล้วก็เกียร์นะครับอยู่ตรงนี้ เห็นไหมเกียร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็นี่การโยงเกียร์สามารถติดตั้ง Quick Shifter ได้นะครับ ของ อี ซี ยู หรือว่าของญี่ปุ่น ราคามีตั้งแต่ สองพัน ปลายๆจนถึงหมื่นต้นๆนะ สำหรับช่วงแผงคอบนของรถนะครับผมนะ ตรงขวามือเนี่ย ขวามือนะจะปกติก็คือ off run start ไม่มีไฟผ่าหมากนะครับ แล้วก็กระปุกน้ำมันเบรกบนอยู่ตรงนี้ นะ อันนี้ เบรก อันนี้คลัตช์ปกตินะผม เวลารีวิวรถบางทีสับสนเพราะว่าซ้ายขวานะผม แต่เวลาขับจริงผมก็ปกติแหละนะ ทีนี้ กุญแจที่เติมถังน้ำมันนะครับ ใช้กุญแจที่เราพกเนี่ย เราจะพกต้องเราพก keyless ตัวนี้อยู่แล้วนะผม เปิดดึงกุญแจออกมาปุ๊บ เปิดฝานะครับ ดูในคลิปนะ แล้วเราก็บิด เนี่ยมันจะปลดล็อกแล้วก็ดึงขึ้นมาได้เลยนะ เติมได้นะผม เก้าหนึ่ง เก้าห้า อี ยี่สิบ แนะนำเป็น เก้าห้า กับ อี ยี่สิบ นะครับนะ เก้าหนึ่ง อาจจะเขาเรียกว่า มีสารโลหะเยอะเกินไปนะผม แล้วก็ฝั่งซ้ายมือนะผม จะเป็นไฟสูง ไฟต่ำ เวลาพาร์ทไฟนะครับผมจะอยู่ที่นิ้วชี้ตรงนี้ ส่วนแต่อยู่ข้างล่าง นี่แต่อยู่ข้างล่างนะผม ไฟเลี้ยวอยู่ข้างบน ซ้าย ขวา ถ้าเป็นของ Honda ก็แต่อยู่ข้างบน ไฟเลี้ยวข้างล่าง จะสลับกัน Honda ถ้าใครมาขับคันนี้แรกๆก็จะกดผิดหน่อย ตรงแผงคอบนนะผม สตาร์ทแบบเตาแก๊สนะ สตาร์ทแบบเตาแก๊ส เวลาสตาร์ทพกรีโมทไว้ไม่ต้องกดไลน์นะผม เพราะมันไม่มีปุ่มอยู่แล้ว กดปุ๊บ on นะผม แล้วก็ กลับมาที่ล็อกได้นะ เวลาเวลาล็อกคอล็อกได้นะผม แต่ผมให้ดูหน้าปัดนะว่าหน้าปัดมันบอกอะไรบ้างนะ ปัดนะผม เปิดไว้ก่อนนะหน้าปัดตัวนี้จะเป็นอนาล็อกบอกรอบนะครับผมตัว เกจเนี่ยให้มาถึงเกจวัดรอบเนี่ยให้มาถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน รอบหรือว่า สิบห้านะผม นะหรือว่าตัว สิบห้า ส่วนตัวนี้เลขไมล์วิ่งถึง เจ็ดพันสองร้อย ความเร็วนะผมอยู่ที่ตรงนี้ วิ่งถึงประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นะครับนะแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะเป็นบอกแรงบอกน้ำมันบอก average บอกคอยบอก trip A บอก trip B นะครับเอ้ยไม่ใช่ trip B trip A trip B อยู่ข้างบนข้างล่างจะบอกเกี่ยวกับพวกน้ำมันนะครับแล้วก็สัญลักษณ์มีไฟเครื่องเอ่อ เอ บี เอส นะครับเกียร์ว่างไฟสูงอ่ะ ต้องสตาร์ทรถก่อนนะผมถึงจะเห็นไฟสูงนะพวกไฟสูงเอ่อแล้วก็ไฟเลี้ยวนี่อยู่ตรงนี้ก็คือว่าบอกครบหมดแหละนะสำหรับคันนี้ผมใครที่ชอบใช้แบบแนวเขาเรียกว่า หน้าปัดแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยนะผมไม่ Full แอล อี ดี จ๋าตัว สี่ร้อย ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีมากนะผมที่จะเล่นนะหน้าจอสู้แสงแดดดีกลางวันไม่มีปัญหาเลยนะผมผมไม่รู้ว่าหน้าว่ามันเรียกว่าหน้าจออะไรแต่กลางวันเห็นชัดเจนกลางคืนก็เห็นชัดเจนเหมือนกันนะผมถือว่าตัวนี้ตัวนินจานะผมแก้โจทย์ปัญหามาได้ดีมากนะ ก็สรุปคลิปนี้นะผมใครที่กำลังมองหารถ บิ๊กไบค์เพิ่งเริ่มต้นเล่นหรือว่า up class มาจาก เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบ F slash นะครับผมนะตัวนี้ถือว่าจอบโจทย์อ่าตอบโจทย์โอ้โหเสียเลยนะผมตอบโจทย์เรื่องของค่าใช้จ่ายนะผมนะที่ว่าค่าน้ำมันเนี่ยลิตรหนึ่งสามารถวิ่งได้ถึงนะผมยี่สิบกว่ากิโลลิตรนะตัวถังน้ำมันเนี่ยถ้าเติมเต็มถังนะผมราคาตอนนี้กำลังขึ้นเติมถังน้ำมันนะผมเอาแบบเต็มๆเลยนะประมาณอยู่สามร้อยกว่าบาทเองแต่ว่าวิ่งได้นะผม วิ่งได้ประมาณสี่ถึงห้าอ่ะสี่ร้อยกว่าแล้วกันสี่ร้อยกว่ากิโลเมตรนะผมก็คือ ใช้งานในชีวิตประจำวันได้นะผมค่า service ไม่แพงนะพวกเรื่องของของเหลวกรองเครื่องพวกนี้ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องทีละสองลิตรนะผมอาจจะ spare ไว้เป็นสามลิตรก็ได้นะถ่ายน้ำมันเครื่องกรองเครื่องรอบหนึ่ง service ไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะไม่รวมค่าแรงนะครับแล้วก็ตัวนี้นะผมจะเปิดราคาดาวอยู่ที่ขอ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทแล้วกันนะครับผมจะผ่อนอยู่แค่งวดละประมาณ สามพันเจ็ดร้อย สามพันแปดร้อย ผ่อนสั้นผ่อนแค่สี่ปีแต่ว่าได้โฉมนี้ไปขับนะผมความแรงไม่ต้องพูดถึงนะกับน้ำหนักรถเบามากหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดกิโลนะผมไม่รวมของเหลวทำความเร็วได้สูงสุดนะผมเคยเห็นเอาแบบเดิมๆท็อปๆก็หนึ่งร้อยเก้าสิบการไต่ความเร็วศูนย์ถึงหนึ่งร้อยนะผมใช้เวลาแค่ไม่กี่วินะแล้วก็ไต่ความเร็วตั้งแต่ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเครื่องไม่มีอาการเหนื่อยไม่รอรอบนะผมนะถ้าเป็นพวกหนึ่งร้อยห้าสิบหรือสามร้อยเนี่ยบางทีหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเริ่มเหนื่อยแล้วแต่คันนี้นะผมหนึ่งร้อยห้าสิบถือว่ายืนพื้นเบเบนะจะไปเหนื่อยช่วงหนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด หนึ่งร้อยแปดประมาณนี้กำลังเครื่องเหลือๆนะครับโช้คหน้าเป็น telescopic โช้คหลังก็เป็น strut ปรับเกลียวนะถึงเจ็ดระดับประมาณนี้นะครับแล้วก็มีอะไรอีกที่ควรจะรู้ไว้ การดูแลการสวิตไม่แพงนะครับผมก็ราคาผ่อนก็ไม่แพงด้วยใครตามหาอยู่คันนี้ถือว่าคุ้มนะครับเพราะว่าได้ตัวท็อปเลขไมล์แค่ เจ็ดพัน แล้วก็รถวิ่งแค่ หลัก เจ็ดพัน กิโลวิ่งมาน้อยใช้งานจริงประมาณปีถึงสองปีแล้วผมสนใจก็ทักเฟซ add ไลน์เข้ามานะผมก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับผมบน Facebook ก็กดแชร์ให้ด้วยนะครับโอเคครับผมวันนี้ไม่มีอะไรเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม